โอ้ นี่ วันนี้ trailer ขนมาสามคันเลยครับนี่ นี่รถบดนะครับ แล้วก็รถปูน แล้วก็รถแมคโคร เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับว่าอะไรที่แตกต่างกัน นี่เดี๋ยวเราจะมานี่เลยครับมาดูกัน เดี๋ยวเอาลงก่อนนะครับเอาคันนี้มาลงก่อนอืด อืดอืด อ้าวลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งคัน อืด ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองคันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเปรียบเทียบกันเลยว่ารถปูนเรามีสามคันนะครับ วันนี้รถปูนเรามีสามคัน เรามาดูกันนะครับเออคันที่สองมาแล้ว อ้าวคันที่สามขับออกมาอ๋อ โอ้โหเป็นไงครับนี่ รถปูนคันที่หนึ่งรถปูนคันที่สอง รถปูนคันที่สามเป็นไงครับนี่โอ้โหไม่เหมือนกันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเอารถบดลงมาอีกคันนะครับรถบดปึ๊บ รถทุ่งหญ้าสีทอง อ่านี่ดูครับ แล้วก็รถบรรทุก โอ้เป็นง่าย รถบรรทุกเข้าออกที่ว่าจอดนี่เลยครับปึ๊บนี่ เอ้ยโอ้โหได้ที่เลยนะครับ เราก็จะขุดตักอยู่โน่นปุ๊บบอง ปืน ปุชปืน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  ปืนปืน ปืน ปืน ปืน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  อ๋อ ตักแล้วเรียบร้อย อ่าโอ้โห trailer ยังรอเลยครับยังรอปืนปืนปืน อ่าโอ้ย สีสวยสดใสป่าดงดิบอันน่า อ่าที่ว่าต้องทำงานนะครับ สวัสดีครับ